นี่หงเหินนะคะ อันนี้ขุนศรีวิชัย ขุนศรีวิชัย คุณแม่ส่องไฟมาให้หน่อย เอามันเปิดแฟลชได้นี่นะ กำ อ้าวมันเปิดแฟลชได้ <laughs> เจริญอันนี้หงเหินนะคะ ก่อนนอนนะมาชมความสวยงาม <gasps> โอ้ยทำไมมันสวยอย่างเงี้ย โอ้ใหญ่มาก หงเหินนะคะ จะมีความคล้ายๆกับหงสุวรรณนะ มีจุดแดงๆอุ้ยแม่คือสวยมากตอนกลางคืน นี่นะคะ หงเหิน อันนี้ขุนศรีวิชัยนะคะ แดงมากแม่ โอ้โห คือใบนะ สวยมากค่ะ นี่ขุนศรีวิชัยนะคะ ใบจะเป็นแฉกนี้ โอ้โห แดงแบบเนี้ย โอ้โห นี่ไก่นะคะ อันนี้นางไหม เอาบอแมน <laughs> โทษที อันนี้ไก่ โอ้ยทำไมมันสวยขนาดนี้ สวยมาก อันนี้คือนางไหม ก่อนนอนนะคะ ก็ชมบอนยามดึกนะคะ อันนี้น่าจะเป็นฮกหลง ฮกหลง นี่นะคะ บอนนี่นางวาลีนะคะ อู้ นางวาลีกำลังจะกัดสีชมพูละอ่อนแบบนี้ โอ้โห สวยมาก อันนี้พลักษ์นะคะ อันนี้เพชรพันล้าน หงสุวรรณ เอ้ยนี่ไก่ทองนะ แล้วก็จะมีอะไรเนี่ย มัคควาน สวยมาก ตัวโปรดเลย นี่นางไหม โอ้ยอันนี้สีบุรีรัมย์นะคะ สีบุรีรัมย์นะคะ โอ้ยนี่คือโคตรชอบเลยอ่ะมัคควานนะคะ คือน้องโดนฝนนะคะ แต่คือเดี๋ยวน้องก็ออกใบใหม่มาสวยเหมือนเดิมนะคะ มัคควานนะคะ สวยมาก คือแบบโอ้ย อารมณ์มันเหมือนแบบ คือมันแม่เนาะเนาะแม่เนาะ สวยมากเนาะ ใบมันจะเหมือนเลื่อมๆหน่อยนะหนูว่าเนาะ
ใบยิ่งเปื้อนแล้ว
เป็นขี้นกหรือเปล่าหนูว่า นี่สวยมาก คือหลงรักอะแบบ คือ love love อะ คือเนี่ยโคตรชอบเลยค่ะ อันนี้เดือนกันยานะ อันนี้ก็สวย สวยทุกอัน โอเค ก่อนนอนยามดึกนะคะ ต้องดูบอนก่อนนะ ไม่งั้นนอนไม่หลับ อันนี้ลูกไม้ โอเค จ้า ไป ไม่เป็นไรจ้า เปิดแฟลช หนูเพิ่งรู้ว่าวิดีโอเปิดแฟลชได้ นี่คุณศรีวิชัยค่ะ สวยๆเลยกับหงเหิน ไปค่ะ ก่อนนอนไปนอนกันค่ะ